เห็นแล้วอดห่วงไม่ได้น้ำหวานดีน้ำหนักลดลงจนผอมติดกระดูกและได้ ไม่ได้เป็นคนที่หลังผอม และไปเห็นแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้น้ำหวานน้ำหวานที่นักหนัก น้ำหนักลดลงจนผอมเกินติดกระดูกสำหรับน้ำสาวน้ำหวานนั้นก็แฮชแท็กที่น้ำหวานรักกักและล่าสุดน้ำหนักลดลงและผอมจนกระดูกจนหลายคนเป็นห่วงมากๆหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจชี้แจงถึงเรื่องนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้เผยว่าขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงและช่วงนี้หนูกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่นะคะไม่ได้หลอกใจไม่ได้เป็นคนกลาง ผอมที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะแค่ที่ผ่านมามีเรื่องเครียดๆนิดหน่อยนะคะ